สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมบรรยากาศภายในฟาร์มนะครับ ก็ หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ ก็ไม่ได้มีโอกาสทำคลิป วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ช่วงเช้าฝนยังไม่ตกก็เลย เอาอาหารมาให้ไก่นะครับ แล้วก็ถือโอกาสถ่ายคลิปอัปเดตให้ชมกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ไก่ต๊อกส่วนหนึ่งนะครับ ผมปล่อยออกหมดแล้วนะครับ สีลายจุดนะครับสีลายจุดจะราคาเบาหน่อยก็จะขายดีหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ไก่ต๊อกนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่า มีไก่ต๊อกแบ่งขายไหมนะครับ ตอนนี้ ที่มีแบ่งนะครับก็จะเป็นสีขาวสีเทานะครับ สีเทาลาเวนเดอร์นะครับ ส่วนสีลายจุดนะครับ ก็จะเหลือแต่ตัวผู้แล้วนะครับ ตัวเมียลูกค้าแบ่งไปเกือบจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็มีประมาณ1คู่ที่จองเอาไว้นะครับ นอกนั้นก็ปล่อยหมดแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็รุ่นพร้อมทำก็มีแบ่งรุ่น 8 เดือนนะครับ รุ่นพร้อมไข่ นะครับ ก็ลองสอบถามมาดูนะครับ ท่านใดพร้อมรับก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็ ยินดีนะครับมีบริการให้นะครับ ส่วนราคานะครับก็คุยกันได้นะครับ ถ้าเป็นคู่ก็สามารถลดได้นะครับ แต่ถ้าตัวเดียวก็จะเป็นราคาเต็มนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ หรือแอดไลน์มาที่ 0611369939 นะครับ ถ้าแอดไลน์มาก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าบางครั้งโทรมาผมไม่ได้รับนะครับเพราะว่าอาจจะมีภารกิจนะครับ ก็ แอดไลน์แชทมานะครับ เดี๋ยวผมว่างผมตอบให้นะครับ ครับสีขาวก็สวยดีนะครับ สีขาวสีเทาลาเวนเดอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะราคาแรงกว่าสีจุดนะครับ ลายจุดแล้วก็อกด่างนะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แต่เขาก็มีเสน่ห์นะครับก็สวยนะครับสีขาวกับสีเทาลาเวนเดอร์นะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ท่านอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ